กรานลูกมาบนบานหน้าบ้านของพ่อ ด้วยใจที่ไม่เคยท้อ ขอพรพ่อให้ช่วยบันดล ให้ช่วยปัดเป่า เรื่องร้ายเรื่องเศร้าฟังในใจตน วอนพ่อช่วยเสกบันดล ให้ลูกทุกคนได้ก้าวสู่ฝัน ความชอกช้ำใจความทุกข์ในใจเมื่อหลายปีผ่าน ให้เป็นตำนานให้ผ่านพ้นไปกับสายน้ำปิง ให้ก้าวพ้นผ่านอย่าได้กลับมาให้ลูกประวิง ขอพรพ่อสมดังมาดมิ่ง ให้สุขสมจริงสมปรารถนา ก้มกราบ ขอพรอย่าให้ข้องขัด ให้สมนัต สิ่งข้องขัดให้ผ่านพ้นไป อย่าได้มีทุกข์ให้มีความสุขแคล้วคลาดปลอดภัย กราบพ่อขอพรยิ่งใหญ่ ขอให้ได้สมดังใจปอง ความทุกข์ใดๆกลัดกล่อนดวงใจขอให้เสื่อมคลาย เรื่องร้ายทั้งหลายขอให้มาลายกลายเป็นเรื่องดี ให้ชีวิตสดใสเจริญรุ่งเรืองด้วยบารมี น้อมนบลูกอัญชลีศรัทธามากมี ที่ถวายพ่อ ก้มกราบ ขอพรอย่าให้ข้องขัด ให้สมนัต สิ่งข้องขัดให้ผ่านพ้น ไป อย่าได้มีทุกข์ให้มีความ
ต้นไม้เออน้องมะนาวมาน้องมะนาวหวานมา
แคล้วคลาดปลอดภัย กราบพ่อขอพรยิ่ง
พระพรยิ่งใหญ
ใหญ่ ข่อให้ได้สมดังใจที่ปอ
สม ใจปอง
ง ความทุกข์ใดๆผลัดกล่อนดวงใจขอให้เสื่อมคลาย
รดน้ำต้นไม้มาเนี่ยน้องมะนาว
เรื่องร้ายทั้งหลาย
ร้ายทั้งหลาย
ขอให้มันหายกลายเป็นเรื่องดี
นกยังมาฟังเลยนก
ให้ชีวิตสดใส เจริญรุ่งเรืองด้วยบารมี น้อมนบลูกอัญชลีศรัทธามากมี ที่ถวายพ่อ
ที่ถวายพ่อ เพียบเลยคราวนี้รดน้ำต้นไม้แป๊บเดียวเอง นกยังฟังเลยคิดดู สุดยอด ขอบคุณนะคะแม่น้องเลยังอยู่กับเจ๊หงส์อยู่ ขอบคุณมากๆนะคะ น้องเลนกยังฟังเลยอ่ะเพลงคุณติ๋มนี่ ไปไหนแล้ว หน่อย จิ๊ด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  โอ้ได้สามตุ่ม ได้สามตุ่มดิ โอ้มดนี่หว่ามดกัด โอ้ย กาแฟยังกินไม่หมดเลย มดยังฟังเลยคุณติ๋มเอ้ยมดน่ะนก <laughs> เดี๋ยวอีก3 วันดิอาทิตย์หนึ่งอะน่าจะปอกได้แล้วเด็ก นะ เออ อ๋อพัดลมไปทางโน้นเนี่ย วันนี้วันเศร้าวันเศร้า เนี่ยวันเศร้า